และณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับสิงโตทะเลโชว์
ไปเลยลูกไปเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะเข้าสู่เวทีการแสดงของสิงโตทะเลโชว์นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราได้รับชมความสนุกสนานความน่ารักความแสนรู้ของพวกเขาแน่นอนค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราน้องของเราประจำที่สักนิดนึงนะว่ายน้ำผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันสักหน่อยพร้อมยังโลกถ้าพร้อมแล้วทักทายตรงหน้าวันเชียวฮอต โอ้โห สวัสดีค่ะ น่ารักมากน่ารักมากแต่ว่าแนะนำซุปเปอร์สตาร์ของเราให้รู้จักนะพร้อมกับเทรนเนอร์สักหน่อยดีกว่านะจ๊ะคู่แรกขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุเมธค่ะ วันนี้มาพร้อมกับน้องนีโม่นั่นเองนะคะคู่ที่สองคุณจักรี มาพร้อมกับน้องยาย่านั่นเองจ้ะคู่สุดท้ายคุณวันลีค่ะ มาพร้อมกับน้องนาเด่นรูปหล่อของเรานะคะแหมตัวเล็กน่ารักมากเลยแต่ว่าแนะนำตัวเสร็จแล้วเริ่มที่ action แรกกันเลยดีกว่าค่ะลีลาการรับห่วงเป็นเช่นไรพร้อม1 2 3ไอ้เน่1 2ห่วงสุดท้ายเสียงปรบมือด้วยค่ะ ลูกเก่งมาก น้องเล็กของเราไปแล้วเดี๋ยวมาดูพี่กลางซะหน่อยนี่คือการรับห่วงเช่นกันค่ะแต่ว่าจะส่งน้องไปรับห่วงในน้ำพร้อมนะจ๊ะ Number two เดี๋ยวอ๋อโห ลีลาดี เน่โอ้โห เดี๋ยววิจัสกันอยู่เป็นลีลาการรับห่วงนั่นเองประจำที่ท่านผู้มีเกียรติคะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเขาด้วยจ้า และไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูคุณทำอะไรคะ เล่นด้วย6ห่วงได้สิ1 2 3ทีเดียว6ห่วง ไว้ อ๋อเก็บทีละห่วงได้ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้กำหนดกติกาไว้เอาล่ะนะคะเสียงปรบมือให้กับยาย่าด้วยค่ะ แหมฉลาดแสนรู้แต่ว่าช่วงนี้เปลี่ยนอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่านะคะส่งไปทางด้านหน้านี่คือจุดเด่นของเขาในการ balance สิ่งของนั่นเอง Ladies and gentlemen, the next learning they are balancing is for and balancing lucky โอ้โหโหโหรุนแรงมากรุนแรงมากเสียงปรบมือด้วย สิงโตทะเลของเรานะจะมาพร้อมกับความ น่ารักน้องๆหลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าสิงโตทะเลของเราเรียกว่าอุ๋งอุ๋งไม่ใช่นะจ๊ะอุ๋งอุ๋งก็เรียกได้หน้าตาคล้ายกันนะคะอุ๋งอุ๋งนั่นจะเป็นแมวน้ำนั่นเองนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราให้น้องณเดชน์ของเราว่ายน้ำผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันซะหน่อยนะจ๊ะเรียกว่าเป็นการว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์ มา นีโม่ อย่าโอ้โห ใจเย็นเลยอย่าทะลุบ่อออกไปก็พอยังไงยังไงเหมือนสับสนอยู่กับตัวเองเอ๊ะฉันจะไปหรือฉันจะออกหรือฉันจะเข้า <laughs> อ้าวตามเจนเนอร์ขึ้นไปประจำที่ว้าย โอ้โห เห็นไหมล่ะคุณสั่งให้เขาหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นน่ะ มาดูเชือกนี้ค่ะทดสอบความกระโดดคุณจักรีวางปลาลงไปตรงหน้าเอามือออกก็ไม่กินสุดเท่หันหลังก็ไม่กินสุดหล่อแล้วยังไงไม่คิดเสียงเรามือด้วยจ้า อดทนเอาไว้ เฮ้ยคุณเลี้ยงแมวด้วยเหรอคะเนี่ย พูดเป็นเล่นเดี๋ยวใจเย็นๆจ้ะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราไปเฉลยกันตอนท้ายว่าจะเป็นแมวหรือเป็นตัวอะไรอ่ะและเชือกนี้ตัดภาพมาที่ด้านหน้ากันหน่อยดีกว่าค่ะลีลาการเล่นบาสเกตบอลของน้องนีโม่พร้อมนะลูกใจเย็นๆค่อยๆทำไม่ต้องฝืนแรงนะเตือนแล้วนะ1 2ไปโอ้โหเสียวคอหักมาก หมุนตัวอีกนิดหน่อยเอาไปอีกใจเย็นๆไม่ต้องหมุนมากเดี๋ยวปวดหัวเวียนหัว โอ้โห ลีลาเขาดีจริงค่ะคุณคะ ไม่เท่านั้นจ้ะ นำไปชุดที่ปัดมาโอ้ยยิ่งกว่าเชียร์มวยนะลุ้นมากเก่งมากจ้าประจำที่ไป action ต่อไปเลยเฮ้ย เดี๋ยวเป็นอะไรของคุณ อ๋อหมุนมากก็บอกแล้วช่วงนี้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวให้เจนเน่ของเรา take care ดูแลเอาใจใส่กันสักหน่อยนวดหน่อยเลิกคุยกับเขานิดหน่อยไว้นะ นี่ต้องตัวขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนีโม่ด้วยค่ะ แหมโชว์นิดโชว์หน่อยก็ไปหมดแหละ และเราจะไปต่อกันที่อีกหนึ่ง action นะคะกับลีลาของการเตะฟุตบอล Ladies and gentlemen 1 2 3 เดี๋ยวนับยังไม่เสร็จเลย ได้แค่ two เท่านั้นนะคะไปใหม่ขออีกหนึ่งรอบไวเกินไปอีกหนึ่งที่ใจเย็นเทรนเนอร์อย่าแกล้งน้องจ้ะทางไหนเตะยังไง เอาสิลูก1 2เอ้ เหมือนเดิมนับได้แค่2จริงๆ โอเคเก็บอุปกรณ์ได้เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณเทรนเนอร์นะที่ยกโต๊ะออกมานะคะแหมช่วงนี้จ้ะมีกล้องกันหรือเปล่ามีโทรศัพท์ก็หยิบขึ้นมาส่งไปทางด้านหน้าแต่ว่าขอ ขึ้นหน่อยจ้ะมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนโบกมือทักทายหน่อยแล้ว They are supermodel และ city rock star เป็นลีลาของการโพสท่านะคะหรือว่านางแบบนายแบบนั่นเองอะไรลูกขอเสียงปรบมือ แหม เก่งจริงๆสิงโตทะเลของเรานั่นเองนะคะมาช่วงนี้เรามาดู action ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะระหว่างณเดชน์และน้องนีโมเป็นลีลาของ B-boy พร้อมโอ้เฮ้ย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 เจ้า แหม โอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆค่อยๆโอ้ยน่ารักอะไรขนาดนี้ ใจเย็นลูกเดี๋ยวตกน้ำตกท่า มาประจำที่ก่อนท่านผู้มีเกียรติคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องตัวเล็กหน่อยจ้า แหม สิงโตทะเลของเรานะคะเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอดนะคะมีลักษณะความรู้นะคะเรียกว่าคล้ายๆกับสุนัขนั่นเองนะคะช่วงนี้มาเลยบอกแล้วว่าเป็นจุดเด่นสามารถ under ball ได้นะคะโดยใช้ปลายปากหรือว่าปลายจมูกของเขานั่นเองนะคะเอาใจเย็นใจเย็นมาลูก slowly slowly เชิญเดี๋ยวๆไปเลยจ้ะเก็บอุปกรณ์ให้เป็นที่เรียบร้อยไปกันที่ action ต่อไป ห่วงยังไม่หมดอีกไปต่อจะไม่หมดห่วงแน่นอนลีลาของการเล่นฮูลาฮูปดังติงค่ะ เอาเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ไวมาก ตบมือได้ถึงสองที่ถึงที่แล้ว โอ้โห โอเคค่ะ ช่วงต่อไปนี้นะคะ action นี้เดี๋ยวจะให้น้องยาย่าของเราไปกระโดดลอดห่วงพร้อมกับเทรนเนอร์สาวสวยพร้อมแล้วจ้ะ one two three number one เฮ้ยไอ้ตี ห่วงที่สองและห่วงสุดท้าย เก่งมากไม่เท่านั้นทำอะไรคะ อ๋อสามารถว่ายน้ำไปเก็บห่วงให้กับเทรนเนอร์ของเราอีกด้วยไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะอีกหนึ่งห่วงหนึ่งสองสาม เกือบหมดแรงแล้วจ้ะประจำที่เสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห ไปต่อเลยนะคะกับความน่ารักของเขานะคะเป็นห่วงเช่นกันแต่ว่าน้องเล็กของเราลุกลิกที่หนึ่งกระโดดสองห่วงพร้อมกันหนึ่งสองสามไปเลยนักเด็กนักเด็ก เอาไงลูกเอาไงค่อยๆขึ้น โอ้ตูตามมาแล้วก็ยังไงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อยากหอมแก้มเลยน่ารักขนาดนี้ อ่ะและ action ต่อไปนี้ค่ะท่านผู้มีเกียรติคะเรียกว่าเป็นความสามารถสุดพิเศษนะคะ นี่คือการทรงตัวบนถัง ลำพังมนุษย์คนเรานะคะทรงตัวบนถังว่ายากแล้วสิงโตทะเลของเราทำได้เช่นกันนะคะพร้อมนะจ๊ะมีโม ไปประจำที่เทรนเนอร์บอกให้มาเลย เออ อุ้ยเละอุ้ยเละ ใจเย็นลงค่อยๆมาเอาละเอาละ แหมมีเพื่อนๆเชียร์ด้วยนะตบมือกันกิ๊กกักกิ๊กกักเลย แล้วยังไงต่อจ๊ะโพสท่าสวยๆหน่อยเลยอาชักชักชัก เอาละค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะเดี๋ยวเรามาดู action นี้กันหน่อยดีกว่าค่ะเป็นการตีลังกากลับหลังทีเดียวพร้อมกัน3ตัวพร้อมนะจ๊ะ one two three let's go ปกติแล้วสิงโตทะเลของเรานะคะจะตีลังกาไปทางด้านหน้านั่นเองนะจ๊ะแต่ว่านี่เป็นการตีลังกากลับหลังนั่นเองค่ะ ช่วงต่อไป ลูกบอลลงมาจงลงมา เราจะส่งซุปเปอร์สตาร์ของเราน้องเล็กกับน้องคนกลางไปสะบัดบอล one two three let's go jumping and touching น่ารักเอาทำอะไรคะอ๋อขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้ย นั่งปรบมือไม่ได้แล้วช่วงนี้ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเราจะให้น้องยาย่าของเรา ไปสัมผัสลูกบอลกลางอากาศเช่นกันแต่ว่าจะเป็นระฆังส่งสัญญาณความสนุกเริ่ม one two three ladies go อ๋อ งดงามงดงามแต่ว่า ตีระฆังขนาดนี้แล้วมาค่ะเริ่มสนุกกันสักหน่อยดีกว่าอย่ารอช้า music มา เด็กๆจ้าขอเสียงปรบมือกับจังหวะเสียงแรงหน่อยแล้ว เฮ้เฮ้
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายละลายละลายอยากจะยืนเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมไม่ว่ายังไงเธอชอบอะไร
เล่นในน้ำไปก่อน แล้วยังไงต่อจ๊ะ โอ้โห มีแดนเซอร์มาด้วย
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร
ใจเย็นๆนะจ๊ะตอนนี้ เสียงปรบมือกันขอเสียงแรงหน่อยแล้
ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกให้ฉันบอกเธอฉันและมันมีแต่รักจริงฉันไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
ว เฮ้เฮ้เฮ้
เธอชอบไม่ได้ ใจถึงหน้าตาดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
ไปลูกไป ดูหน้าเล็กหน้าตาของเรา
ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันคนในหัวใจฉันมีโ
เอ๊ะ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 
ฉันเจอกับเธอในวันที่
โอ้โห พอแล้ว โอ้โห เมื่อกี้นะคะมีน้องตัวเล็กออกมาด้วยนะคะเรียกว่าเป็นแดนเซอร์คอจะหักหรือเปล่าเดี๋ยวเขาเข้าไปเช็คทางด้านในอ้าวช่วงนี้ทุกคนพร้อมนะคะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงสิงโตทะเลโชว์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวให้พวกเขากลับเข้าไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่านะจ๊ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงนี้เรามาเฉลยและปิดท้ายกันไปเลยนะจ๊ะว่าเขาเป็นตัวอะไรที่ออกมากินปลาเฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วสำหรับวันนี้โชคดีและ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนั่นคือหน้าไฮของเรานั่นเองนะคะมีความน่ารักเฉลียวฉลาดและก็แสนรู้นะคะมือของเขาจะมีความนุ่มๆนั่นเองนะคะช่วงนี้กลับเข้าไปพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระด้วยนะคะก่อนออกจากที่นั่งนั่นเองรายการแสดงโชว์ต่อไปนะคะไปรับชมนกแสนรู้ได้เลยนะคะ